อ่า
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นนะฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นชามใหญ่อร่อยได้ที่จังหวัดสุรินทร์ของเรา
ค่ะ
คุณครับเขาเสิร์ฟมาแบบนี้เห็นหน้าตาไหมล่ะเป็นแบบนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ วรรณทองสองชามนะฮะจังหวัดสุรินทร์ครับเขาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นครับคุณแม่คุณพ่อมีกระเทียมเจียวโรยแบบนี้นะตรงข้างหน้านะหอมๆแบบนี้นะฮะนี่จุดเด่นอยู่ที่นี่เลยนี่เนื้อนุ่มๆนะฮะรวมทั้งเอ็นเนื้อสดแล้วก็ลูกชิ้นนะครับส่วนน้ำซุปและน้ำจิ้มของเขานะฮะโอ้ได้ยินเสียงเดือดปุดๆๆเลยไหมแป้งเห็นไหมเห็นไหมเขาเคี่ยวเขาตุ๋นกันแบบนี้เลยนะครับส่วนน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยนะครับก็จะเป็นสูตรเฉพาะของเขาด้วยนะฮะคุณวีรพงษ์วันทองฮะเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า
โอ้ ค่ะ ใช่
ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพมหานครทำมาหลายปีดีดักแล้วครับแต่ในใจลึกๆเนี่ยนะก็อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเองโชคดี